มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี เรามาทำความรู้จักสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลทางธุรกิจ สาขาวิชาใหม่ สู่อนาคตที่ตอบสนองโลกอาชีพ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลทางธุรกิจ เป็นสาขาวิชาที่เน้นศึกษาเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ส่งผลต่อธุรกิจ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในธุรกิจทุกด้าน เพื่อให้ได้ระบบดิจิทัลที่ถูกต้อง เหมาะสม และทันสมัยกับธุรกิจ และสร้างให้เกิดความได้เปรียบทางธุรกิจทุกด้าน จุดเด่นของสาขาเรานะคะ เริ่มต้นจากนักพัฒนาระบบดิจิทัล สู่การเป็นนักวิเคราะห์และออกแบบระบบ ผู้บริหารโครงการและผู้บริหารด้านเทคโนโลยีขององค์กร สามารถเป็นผู้ประกอบธุรกิจดิจิทัลเมื่อจบการศึกษา สาขาของเราเนี่ยยังทำงานกันเป็นกลุ่ม และมีวินัยในการทำงาน
แนวทางการประกอบอาชีพ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนสาขานี้ เราไปดูแนวทางการประกอบอาชีพกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานภาครัฐ นักวิเคราะห์ระบบ โปรแกรมเมอร์ เว็บมาสเตอร์ หรือเราอาจจะทำงานเป็นกราฟิกดีไซน์ นักธุรกิจดิจิทัล และอื่นๆ สาขาของเรามีอุปกรณ์การเรียนที่ครบครัน เพียงพอต่อนักศึกษาทุกคน นี่เป็นรูปภาพส่วนหนึ่งของสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลทางธุรกิจ สาขาของเราอยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรก็คอยช่วยเหลือและปรึกษากัน มาเป็นส่วนหนึ่งของสาขาเราสิคะ
สำหรับเรื่องเงินไม่ต้องห่วง ขณะที่เราเรียนเราสามารถยื่นกู้กยศ.กรอ.หรือยื่นทุน ไม่ว่าจะเป็นทุนเรียนดี ทุนกิจกรรมดี ทุนจิตอาสา เราสามารถยื่นทุนขณะเรียนได้เลยค่ะ จบจากพวกเรามีงานทำแน่นอน มาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆกับพวกเราสิคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มาเรียนกันเยอะๆนะคะ